มาให้ใจสั่นอีกแล้วนะคะกับ Tutorial V-Rock ของลิซ่าค่ะ หลายคนแอบมาแซวว่าแหมลูกสาวใครโตแล้วนะจ๊ะ โดยเฉพาะเห็นบราข้างในไหมคะ เป็น sport bra สีดำเซ็กซี่มาก แอบแซวกันว่าอืมลูกสาวฉันโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ มาดูคอมเมนต์กันค่ะ อันนี้เขาปล่อยมาแค่แวบเดียวเท่านั้นเองนะ หลายคนบอกว่าอยากดูเต็มๆแล้ว Youth with You นะคะ อ่ะว่าแต่มีใครคอมเมนต์อะไรบ้างเอามาดูกันเรียกน้ำย่อยนะคะ บอกว่าแดนเซอร์ลิซ่ามาแล้ว เธอเซ็กซี่จริงๆ โอ้โหทำไมเธอน่ารักขนาดนี้นะคะ เธอเล่นเอาฉันตายเลยทีเดียวกับความเร่าร้อนแบบนี้ค่ะ เธอเป็น mentor ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็บอกว่าบุคลิกของลิซ่านั้นสุดยอดจริงๆค่ะ แล้วก็ยังมีบอกอีกว่าลิซ่าเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องจักรกลสังหารในการเต้นเลยทีเดียว เพราะว่าถ้ายากอะไรมาเธอได้หมดนะคะ แอดชอบคอมเมนต์นี้จริงๆค่ะ แล้วก็บอกว่าเธอเป็น the best dancer ด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าร้อนและลุกเป็นไฟจริงๆนะคะ กับท่าเต้น Oh my god ก็มีนะคะ บอกว่านี่มัน amazing มากๆเลย best mentor นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่เคยคลิกวิดีโออะไรรวดเร็วขนาดนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้โห แต่ละท่ามันช่างสวยจริงๆ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็รอติดตามเวอร์ชั่นเต็มกันอยู่ค่ะ แล้ววันนี้ก็ยังขายเก่งนะคะ ปล่อยออกมาสองรูปให้แฟนคลับนะคะ นอนตาหลับฟินกันไปก็คือโปรโมทนะ ขายเก่งขายซีลีนค่ะ ก็มีกระเป๋าแล้วก็มีหมวกด้วยนะจ๊ะ เรียกว่าทำงานเก่งจริงๆค่ะ แล้วก็รอติดตามละกันเพราะผลงานน้องช่วงนี้รับรองว่าเยอะอย่างแน่นอนอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะคะ